สายการบิน Ethihad จะนำท่านไปสู่ท่าอากาศยานนานาชาติอาบูดาบีค่ะ
เรามาถึงสนามบินอาบูดาบีค่ะ
ท่าอากาศยานนานาชาติอาบูดาบีนะคะ ตั้งอยู่ที่กรุงอาบูดาบีค่ะ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบนั่นเองค่ะ ท่าอากาศยานแห่งนี้นะคะ ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศดูไบค่ะ และตัวสนามบินก็ให้บริการผู้โดยสารได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านคนค่ะ สายการบินที่ครองท่าอากาศยานแห่งนี้ก็คือสายการบิน Ethihad นั่นเองค่ะ สนามบินแห่งนี้นะคะก็จะมีดิวตี้ฟรีและก็พวกสินค้าแบรนด์เนมเหมือนสนามบินทั่วๆไปนะคะ ใครที่จะไปประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วหยุดที่สนามบินอาบูดาบีนะคะ ท่านก็จะได้สัมภาษณ์ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่ประเทศดูไบเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องสัมภาษณ์ที่ประเทศอเมริกาแล้วค่ะ
เรากำลังเดินไปหาที่พักกันนะคะ ที่อาบูดาบีค่ะ เขามีเล้าให้พักด้วย ระหว่างเราต่อเครื่องค่ะ
สายการบิน Ethihad นะคะ ก็จะมีห้องรับรองฟรีให้เรา สี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อเราจะได้พักในการรอต่อเครื่องนะคะ ซึ่งก็จะมีอาหารครบเครื่องแล้วก็มีที่พักให้นั่งพักได้ด้วยค่ะ หลังจากกินอิ่มแล้วนะคะ เราก็มาเดินดูของต่ออีกสักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเดินไปที่ประตูเพื่อที่จะต่อรถบัสของสนามบินไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาที่ประเทศดูไบค่ะ ซึ่งการสัมภาษณ์ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ เราก็บอกเขาไปตามความจริงนะคะว่าเราไปเที่ยวค่ะ แล้วเราก็พร้อมแล้วค่ะ บ๊ายบายอาบูดาบี